รีวิวโอ่งแมวโอ่งกระต่ายโอ่งกระรอกเลี้ยงเม่นเลี้ยงแคเลี้ยงตุ่นค่ะ เป็นไซส์ไซส์เล็กนะคะลูกค้า อันนี้สำหรับเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็กค่ะ สามารถเลี้ยงแมวได้นะคะ กระต่ายกบได้หมดเลย ใครจะเลี้ยงตุ่นก็ได้ค่ะ วันนี้ที่กุ้งรีวิวนะคะ ฝาก็ จะกว้าง อ่า ยี่สิบเซนนะคะ โอ่งสูง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเซนนะคะ ปากก็จะกว้างอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ส้ม <laughs> เป็นการกินแบบทรมานนะคะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องปั้นดินเผานะคะ เป็นเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็กนะคะ พวกตุ่นกระรอกต่างๆค่ะ มาเลือกที่ร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า จ้า โอ่งแมวนะคะ เรามีหลายขนาดนะคะ ลูกค้า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์กลางค่ะ <laughs> มีหลายขนาดเลย ลองมาเลือกดูเลือกชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างก็มีนะคะ อ่างใส่น้ำหรือว่าอ่างสำหรับนอนค่ะ ก็มีนะคะ พ่อแกล้งหนู คลิปนี้ไปก่อนนะ ใครดูรีวิวแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยและเพลินมาก อันนี้เอาไว้ใส่น้ำหรือว่าน้ำแข็งเลี้ยงสัตว์นะคะ ถ้าใครเลี้ยงแมวค่ะ ลูกค้าใส่น้ำแข็งบนนี้เลย แล้วก็เอาวางด้านบนนะคะ แบบนี้ จะทำให้โอ่งเย็น จากอุณหภูมิของน้ำนะคะ แต่ว่าน้ำจะไม่ไหลลงไปหาน้องที่นอนอยู่ข้างในนะคะ หรือว่าถ้าใครเลี้ยงเป็นกระต่ายไม่สามารถ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ไม่ใส่น้ำก็สามารถ ที่จะเอามาใส่อาหารข้างนอกได้เลยค่ะลูกค้า มีหลายขนาดนะคะ ใครผ่านผ่านผ่านมาแวะร้านได้เลย หรือมาเลือกชมเลือกเลือกดูเลือกชมก่อนในคลิปก็ได้ค่ะ
ยังไงส้ม อ่า เข้ามา นี้ เดี๋ยวนี้ไม่เลียแล้ว ฟันขึ้นแล้วเริ่มกัดแล้ว
หมดแล้วลูก ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กำลัง หืม อยากกินนะคะ